นี่แม่ เขาหน้าหน่อย สู้แค่นี้แหละนี่รอหนากระแท่ไปปุ่นบ่ บ่สุก เขียวๆอยู่นี่ นี่เขียวๆกลางๆนี่มันเขียวอยู่นี่ กลางๆนี่เขียว ตอนนั้นบ่มีเขาเลี้ยวเบิ่งตอนนี้คือยังเขาหลาย นี่ เขียว รูปนี้ก็ยังเขียว <coughs> เขียวหลาย ก็เหลืองอยู่แต่น้ำมุมนี่แหละ ไปตรงแถวกลางไปหาต้นไม้พุ่นเขียว น่าจะเป็น นม นี่หากระพ้อมเอานี่ อืม หากระพ้อมเอา <coughs> เขียวหลาย อืม เขียวหลายพุ่น หลายกว่าหมู่บ้านอีกพุ่นนะ นะ หลายกว่าหมู่บ้าน พอนี้แห้งคัก โอ้ รถเกี่ยวเพิ่งก็สิเกี่ยวได้บ่ เบิ่งดูนี่ มันยังเขียวอยู่เนาะ มาละ เหลืองเป็นกระจุกกระจุกเป็นดอนดอน มองละมัดกา เนี่ยเบิ่งดู มองนี้เขียว นี่ ข้างกันแท้นี่เขียว ทางในใน เหลือง เอา ฝ้าก็ไปข้างในเนี่ยเขียว โอ้ อันใหญ่บ่ บ่ทันกัน <coughs> อืม เอา บ่ทันก็ โอ้ จุ่มน้ำบ่นี่ จุ่มนี่นี่ต้องเปล่งน้ำออกด้วยนี่ โอ้ คือจังบ่ ได้เอาแนวมาเปล่งน้ำออก มันสิแห้งง่ายบ่ล่ะน้ำ โอ้ขากอยู่พี่น้องมึง <coughs> ขอบ แหงขอบ อันนี้ก็ลัง เขียวเขียว กำลังเหมาทั้งนี้ โอ้เขา จะว่าปนเขายังเขาดอกกระเดีย เนาะพี่น้อง โอ้เขานี่ สามอุ่มสี่อุ่ม ห้าอุ่มหกอุ่ม มันห้าหกอุ่มเขานี่ เกี่ยวบ่ได้ก็รอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จงไว้ก่อน เกี่ยวไปก็สิเสียของเฮา รถเกี่ยวเขาบ่ได้ว่าแล้วเขาเอาเป็นไร เท่าใดเขาก็บ่ได้เสียน้ำเฮา มีแต่ใดกับใด อีกอาทิตย์หนึ่งลองมึงอีกจักอาทิตย์ก่อน เอาเอาซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอ้ยเขา ถ้ามันซ้ำนี่มันก็ พอเกี่ยวได้นะซ้ำนี่ นี่หน่อยๆซ้ำนี่ก็พอไข่นี่ นี่มันหลายมันครึ่งต่อครึ่งเนาะ มันบ่ธรรมดาเนี่ย เขา มาต่อต่อ อืม มึงดู มันยังเขียวเป็นดอนเป็นดอน เขา มันใหญ่บ่ทัน มันมาใหญ่ทีหลัง เขาเป็นก้อนเป็นก้อน อืม อืม อุ้ยของเขา ของเขาทุ่งนี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็หกอุ้ม หกอุ้ม มาเจ็ดแปดไรกัน สิบไป ตัวนี้สิบหกไรครึ่ง ผมว่า ในสิบหกไร่ครับ เจ็ดไร่ ผมว่า ได้สิบเจ็ดไร่นะ ผมว่า สิบเจ็ดไร่ ผมวัดรวมเนี่ยสิบเจ็ดไร่ ผมวัดรวมเนี่ยสิบเจ็ดไร่ได้ตา มันนั่น มันแก่บ่ทันกันพี่น้อง มองหันยังเขียวมองนี่ก็เขียว นี่มองนี่สิ เขียวเป็นดอนเป็นดอน <coughs> อันนี้เขา นักนี่ เขากลางนี่ กำลังสิ ม่านไง ออกสอดแล้ว สอดกระดงกระเด้งแล้ว เฮ็ดเขาหลายอย่างนี่บ่ไหวพี่น้องเอ้ย นี่ เอาข้าวตะแห้งเพิ่นว่า นู่น มันเป็นจังไดนี่ มันเป็นจังไดเป็นจังซี่ <laughs> เขามันตายแล้วมันขึ้นบ่ทันกันพี่น้อง เขาว่าน ไถ กบเลิกกบตืด อืม มันต้องรอให้ซุ่มนี่ได้ อืม นี่ หน้ากาสี เขียวเขียว กำลังสีใส่น้ำนมพี่น้อง นี่ ซ้ำมึงสิจะไปเกี่ยวได้จังใดนี่ซ้ำกันกับหมูว่าน หมูว่านกับทีมบ่แม่นหน่อย เกี่ยวบ่ได้ก็รอไปก่อนพี่น้องเนาะ บ่ไหวดอกฝืนเกี่ยวไปแล้วมันสิเสียของเจ้าของ สิเสียหลาย เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับดื้อ ฝากกดติดตามหนึ่ง ครับผม หน้าเขามันบ่ ใหญ่บ่ทันกันเกิดบ่ทันกัน ซุ่มเกิดก่อนก็ออกซุ่มเกิดที่หลังก็ออกที่หลังพี่น้องมึงรู้ มันเป็นจังใดเป็นจังซี่ รออีกจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ